การนองเลือดเริ่มต้นตอนเช้ามืดของวันที่ 14 ตุลาคม 2516 เมื่อตำรวจคอมมานโดบุกเข้าตี นักศึกษาที่กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านอยู่แล้ว หน้าพระราชวัง สวนจิตรลดา นับแต่หลังเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่ 13 ตุลาคม นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่ชุมนุมประท้วงกันมาหลายวัน หลายคืนก็ไหลมารวมกันอยู่ที่บริเวณหน้าสวนจิตรลดาอย่างแน่นขนัด เพื่อหวังพระบารมีเป็นที่พึ่ง เวลาประมาณตี 5ขณะที่มีการเริ่มสลายตัวของฝูงชนกลับก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น ซึ่งหน่วยฟันเฟืองจำนวนมากพยายามที่จะบุกเข้าไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาล เป็นเพราะว่าเป็นที่มั่นของตำรวจและทหารจึงต้องบุกเข้าไปเพื่อเผาทำลายและมันอาจได้อาวุธปืนมาเพื่อการต่อสู้ แต่น่าเศร้านักเรียนอาชีวะในนามหน่วยฟันเฟืองนักศึกษาประชาชนในแนวหน้าล้มลงต่อหน้าต่อตาราวใบไม้ร่วง คนแล้วคนเล่าด้วยกระสุนปืนที่เล็งยิง ซึ่งณจุดประทนี้เองเราได้สูญเสียวีรชน นักเรียนอาชีวะกลุ่มฟันเฟืองไปหลายคน จากการยืนหยัดต่อสู้ตลอดคืนจนรุ่งเช้าก็ยังไม่สามารถบุกเข้าไปได้